ของจริงไม่จกตา บุกบ้านร้าง ตอนที่ 1 เสียงกระซิบจากอดีต คืนนั้น ฟ้าครึ้ม ลมพัดแรงจนต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านสั่นไหว เหมือนคนกำลังหวาดกลัว ผมนั่งอยู่ในรถกับเพื่อนอีกสองคน คือตั้มกับปาน พวกเราสามคนเป็นยูทูบเบอร์สายล่าท้าผี ช่องของเราชื่อว่า ของจริงไม่จกตา วันนี้เราตัดสินใจจะไปพิสูจน์บ้านร้างหลังหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนที่สุดในจังหวัด เอาจริงดิแก จะเข้าไปจริงๆเหรอวะ ตั้มถามด้วยน้ำเสียงไม่มั่นใจเท่าไหร่ เออจริงดิ ไม่มาจะเสียเที่ยวเปล่าๆนะเว้ย เตรียมตัวมาตั้งนาน ผมตอบกลับไป แต่ฉันว่ามันวังเวงแปลกๆนะ ตั้งแต่ขับรถเข้ามาในซอยนี้ ป่านเสริมขึ้นมา เธอกอดอกแน่น เหมือนพยายามหักห้ามความกลัว อย่าคิดมากนะป่าน แค่บ้านเก่าๆหลังหนึ่งเอง ผมพูดปลอบใจ แต่ในใจลึกๆ ก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเหมือนกัน บ้านร้างหลังนั้นตั้งอยู่สุดซอย เป็นบ้านสองชั้นสไตล์โคโลเนียลที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา สีขาวที่เคยสดใส บัดนี้กลายเป็นสีหม่นคล้ำ มีรอยแตกร้าวอยู่ทั่วผนัง กระจกหน้าต่างแตกหายไปหลายบาน เผยให้เห็นความมืดมิดภายในตัวบ้าน รั้วเหล็กที่เคยแข็งแรง บัดนี้ขึ้นสนิมกระกรัง บ่งบอกถึงการถูกทิ้งร้างมานาน ผมดับเครื่องยนต์ แล้วพวกเราสามคนก็ลงจากรถ อากาศเย็นยะเยือก พัดปะทะใบหน้าทำให้รู้สึกขนลุกซู่ ตั้มหยิบไฟฉายออกมาส่องนำทาง ส่วนผมกับป่านก็เดินตามหลังไปอย่างระมัดระวัง เอาละทุกคน เตรียมกล้องให้พร้อม เราจะเริ่มทำการสำรวจกัน ผมพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น แต่ก็พยายามควบคุมไม่ให้เสียงสั่น พวกเราเดินเข้าไปในเขตบ้าน บรรยากาศเงียบสงัดวังเวง มีเพียงเสียงลมพัดหวีดหวิว และเสียงใบไม้แห้งเสียดสีกันเท่านั้นที่ดังเป็นระยะ ฉันว่าเราเริ่มจากตรงไหนดี ป่านถามเสียงแผ่วเบา เข้าไปในบ้านเลยดีกว่า ตรงนั้นแหละน่าจะมีอะไรให้เราได้เห็น ผมตอบ พลางชี้ไปยังประตูทางเข้าที่เปิดอ้าซ่าอยู่ เราเดินไปที่ประตูหน้าบ้านอย่างช้าๆ เมื่อเข้าไปข้างใน ความมืดก็เข้าปกคลุมทันที อากาศภายในบ้านเย็นกว่าข้างนอกมาก เหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเราอยู่ เปิดไฟฉายสิตั้ม ผมบอก ตั้มรีบเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆ แสงสีขาวสาดส่องไปทั่วห้องโถงที่เต็มไปด้วยฝุ่นละอองและหยากไย่ เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ถูกทิ้งกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น ผ้าม่านขาดวิ่นปลิวไสวตามแรงลม ที่นี่เคยเป็นบ้านที่สวยงามมากแน่ๆ ป่านพึมพำ ใช่ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นบ้านผีสิงไปแล้ว ผมตอบ ขณะที่เรากำลังสำรวจห้องโถงอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาตามลม มันเบามากจนแทบไม่ได้ยิน แต่ผมมั่นใจว่าผมได้ยินจริงๆ แกได้ยินอะไรไหม ผมถามเพื่อน ได้ยินอะไรเหรอ ตั้มถามกลับ เหมือนมีคนกระซิบอะไรบางอย่าง ผมตอบ ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยนะ ป่านเสริม สงสัยฉันจะหูฝาดไปเองมั้ง ผมพูด แต่ในใจก็ยังรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างอยู่ เราเดินสำรวจห้องต่างๆ ในชั้นล่างอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบอะไรที่น่าสนใจมากนัก นอกจากความเก่าแก่และความทรุดโทรมที่เพิ่มมากขึ้น ขึ้นไปข้างบนกันเถอะ ผมบอก พวกเราเดินขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดอาดทุกครั้งที่เหยียบย่าง เมื่อขึ้นมาถึงชั้นสองก็พบกับห้องนอนหลายห้อง แต่ละห้องก็มีสภาพไม่ต่างจากห้องโถงด้านล่าง ที่นี่น่ากลัวกว่าที่คิดไว้อีก ป่านพูด ใช่ ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน ผมตอบ ขณะที่เรากำลังสำรวจห้องนอนห้องหนึ่งอยู่นั้น ผมก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่มุมห้อง มันคือตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวเก่าที่อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ดูสิ นั่นมันตุ๊กตา ผมพูด พลางชี้ไปยังตุ๊กตาตัวนั้น ตั้มเดินเข้าไปหยิบตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมาดู ตุ๊กตาอะไรเนี่ย น่ากลัวชะมัด ตั้มพูด ตุ๊กตาตัวนั้นมีใบหน้าที่ซีดเสียว ดวงตากลมโตสีดำสนิท จ้องมองมาที่เราอย่างไม่กระพริบ เอาวางไว้ที่เดิมเถอะตั้ม ผมบอก ตั้มวางตุ๊กตาตัวนั้นกลับลงไปที่เดิม ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักดังแว่วมา มันเป็นเสียงของแบกผู้หญิง แกได้ยินอะไรไหม ผมถามเพื่อน ได้ยินเหมือนเสียงหัวเราะ ปานตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นั่นไง ฉันว่าแล้วต้องมีอะไร ผมพูด ตอนที่สองเงาในความมืด เราสามคนยืนนิ่งเงียบฟังเสียงที่เกิดขึ้นรอบตัว เสียงหัวเราะคิกคักยังคงดังแว่วมาเป็นระยะระยะ แต่เราไม่สามารถระบุได้ว่ามันมาจากทิศทางไหน เราควรถอยออกไปก่อนไหม ป่านถามด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ไม่ เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันคืออะไร ผมตอบ ผมตัดสินใจเดินไปสำรวจรอบๆห้องอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ ฉันว่าเราอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ ตั้มพูด อาจจะใช่ แต่ฉันยังรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่กับเราในห้องนี้ ผมตอบ ทันใดนั้นเอง ไฟฉายของตั้มก็ดับลง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตั้มทาน ไฟฉายแกเป็นอะไร ผมถาม ไม่รู้สิ เมื่อกี้ยังใช้ได้อยู่เลย ตั้มตอบ ในห้องตกอยู่ในความมืดสนิท มีเพียงแสงสลัวสลัวจากภายนอกที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา
เปิดไฟฉายของแกสิ ผมบอกป่าน ป่านรีบเปิดไฟฉายของเธอ แต่แสงไฟก็ส่องได้ไม่ไกลนัก เพราะแบตเตอรี่ใกล้จะหมด แบตฉันใกล้หมดแล้ว ป่านบอก แย่แล้ว ผมพูด ในขณะที่เรากำลังตกอยู่ในความมืดนั่นเอง ผมก็เห็นเงาดำทะมึนเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้อง นั่นอะไร ผมพูด พลางชี้ไปยังเงา ตั้มกับป่านหันไปมองตามทิศทางที่ผมชี้ แต่พวกเขามองไม่เห็นอะไรเลย แกเห็นอะไรเหรอ ตั้มถาม เงา มีเงาอยู่ในห้องนี้ ผมตอบ ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ ป่านเสริม ฉันเห็นจริง ๆ ผมยืนยัน เงาดำทะมึนค่อยๆ เคลื่อนที่เข้ามาใกล้เรามากขึ้น ผมรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เราต้องออกไปจากที่นี่ ผมพูด ผมคว้ามือเพื่อนทั้งสองคน แล้วรีบวิ่งออกจากห้องนอนนั้นทันที เราวิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อมาถึงชั้นล่าง เราก็รีบวิ่งออกจากตัวบ้าน เร็วเข้า วิ่ง ผมตะโกน เราวิ่งออกจากบ้านร้างหลังนั้นด้วยความเร็วสูงสุด เมื่อออกมาพ้นเขตบ้าน เราก็หันกลับไปมอง บ้านร้างหลังนั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แกเห็นเหมือนที่ฉันเห็นใช่ไหม ผมถามเพื่อน ใช่ ฉันเห็นเงา ตั้มตอบ ฉันก็เห็น ป่านเสริม เราต้องกลับไปอีกไหม ตั้มถาม ไม่ ฉันไม่กลับไปอีกแล้ว ป่านตอบ ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น ผมพูด เราสามคนยืนหอบหายใจอยู่หน้าบ้านร้างหลังนั้น ความกลัวยังคงเกาะกุมหัวใจของเราอยู่ เราจะเอาเรื่องนี้ไปลงในช่องของเรา ผมพูด แต่คนจะเชื่อเราเหรอ ตั้มถาม ไม่รู้สิ แต่เราต้องเล่าเรื่องที่เราเจอให้ทุกคนฟัง ผมตอบ เราตัดสินใจกลับบ้านพัก เพื่อพักผ่อนแล้วรวบรวมสติ หลังจากนั้นเราก็จะนำเรื่องราวที่เราได้เจอ มาตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอลงในช่องของเรา ตอนที่ 3 คืนหลอนที่บ้านพัก เมื่อกลับมาถึงบ้านพัก เราก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วนั่งพักผ่อนในห้องนั่งเล่น ฉันยังไม่หายกลัวเลย ป่านพูด ฉันก็เหมือนกัน ตั้มเสริม ฉันว่าเราเปิดหนังดูดีกว่า จะได้คลายเครียด ผมเสนอ เราเปิดหนังตลกดู แต่ก็ไม่มีใครหัวเราะออกมาได้ เพราะทุกคนยังคงคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านร้างหลังนั้น ฉันว่าเราอย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้ไปลงในช่องเลยดีกว่า ป่านพูด ทำไมล่ะ ผมถาม ฉันกลัวว่ามันจะตามเรามา ป่านตอบ อย่าคิดมากนะป่าน มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ผมพูดปลอบใจ แต่ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ตั้มเสริม แล้วแกคิดว่ามันคืออะไร ผมถาม ฉันไม่รู้ แต่ฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่ ตั้มตอบ แกคิดมากไปแล้ว ผมพูด ฉันไม่ได้คิดมาก ตั้มยืนยัน พอเถอะ พวกแกอย่าทะเลาะกันเลย ป่านพูด เรานั่งเงียบกันไปสักพัก ความเงียบทำให้บรรยากาศในห้องอึดอัดมากยิ่งขึ้น ฉันไปชงกาแฟดีกว่า ผมพูด ผมลุกขึ้นเดินไปที่ห้องครัว ขณะที่กำลังชงกาแฟอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงดังมาจากห้องนั่งเล่น เสียงอะไร ผมพึมพำ ผมรีบเดินกลับไปที่ห้องนั่งเล่น ก็พบว่าตั้มกับป่านกำลังยืนตัวสั่นเทาอยู่ เกิดอะไรขึ้น ผมถาม ทีวี ทีวีมันเปิดเอง ตั้มตอบ ผมมองไปที่ทีวี ก็พบว่ามันเปิดอยู่จริง ๆ แต่ไม่มีภาพอะไรปรากฏบนหน้าจอ มีเพียงสัญญาณรบกวนสีขาวดำเท่านั้น ปิดทีวีสิ ผมบอก ตั้มรีบเดินไปปิดทีวี แต่พอกดปิด ทีวีก็ไม่ดับ อะไรวะเนี่ย ตั้มอุทาน ลองถอดปลั๊กดู ผมบอก ตั้มรีบถอดปลั๊กทีวี แต่ทีวีก็ยังไม่ดับ หน้าจอยังคงมีสัญญาณรบกวนสีขาวดำปรากฏอยู่ แย่แล้ว ผมพูด ทันใดนั้นเอง สัญญาณรบกวนบนหน้าจอก็เริ่มเปลี่ยนไป มันกลายเป็นภาพของบ้านร้างที่เราเพิ่งไปมาเมื่อตอนเย็น นั่นมัน ป่านพูดไม่ออก บ้านร้าง ตั้มพูด ภาพในทีวีค่อยๆ ซูมเข้าไปในบ้านร้าง จนกระทั่งเห็นห้องนอนที่เจอตุ๊กตา อย่าดูนะ ผมพูด แต่สายตาของพวกเราทุกคนถูกตรึงอยู่กับหน้าจอทีวี ไม่สามารถละสายตาไปได้ ภาพในทีวีซูมเข้าไปใกล้ตุ๊กตามากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นใบหน้าของตุ๊กตาอย่างชัดเจน ตุ๊กตาตัวนั้นยิ้ม กรี๊ดป่านกรีดร้องออกมา ทันใดนั้นเอง ทีวีก็ดับวูบลง เกิดอะไรขึ้น ผมถาม ฉันไม่รู้ ตั้มตอบ ฉันกลัว ป่านพูด ใจเย็นๆ ทุกคน ผมพยายามตั้งสติ เรานั่งเงียบกันไปสักพัก ความเงียบทำให้บรรยากาศในห้องน่าขนลุกมากยิ่งขึ้น ฉันว่าเรานอนรวมกันในห้องเดียวดีกว่า ผมเสนอ ฉันเห็นด้วย ตั้มตอบ ฉันก็เห็นด้วย ป่านเสริม เราสามคนย้ายเข้าไปนอนในห้องนอนห้องเดียว เราปิดไฟแล้วนอนกอดกันกลม หลับตาไว้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ผมพูด แต่ไม่มีใครหลับลงได้ง่ายๆ เพราะทุกคนยังคงหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนที่ 4 ฝันร้ายและความจริง ตลอดทั้งคืน ผมนอนไม่หลับเลย ผมพลิกตัวไปมาด้วยความกระสับกระส่าย ผมพยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็ทำไม่ได้ ในที่สุดผมก็เผลอหลับไป ในฝันผมเห็นตัวเองเดินเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้นอีกครั้ง บ้านหลังนั้นมืดมิดและวังเวงกว่าเดิมมาก ผมเดินเข้าไปในห้องนอนที่เจอตุ๊กตา
ผมเห็นตุ๊กตาตัวนั้นนั่งอยู่บนพื้น สวัสดี ตุ๊กตาทักทายผม แกเป็นใคร ผมถาม ฉันคือเพื่อนของเธอ ตุ๊กตาตอบ ฉันไม่ใช่เพื่อนของแก ผมพูด ทำไมล่ะ ตุ๊กตาถาม เพราะแกน่ากลัว ผมตอบ ฉันไม่ได้น่ากลัว ตุ๊กตาพูด ตุ๊กตาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ผมมากขึ้นเรื่อยๆ ผมพยายามถอยหนี แต่ก็ทำไม่ได้ อย่าเข้ามานะ ผมพูด ทำไมล่ะ ตุ๊กตาถาม เพราะฉันกลัวแก ผมตอบ ฉันจะไม่ทำร้ายเธอ ตุ๊กตาพูด ตุ๊กตาเดินเข้ามาใกล้ผม จนกระทั่งประชิดตัว มันยื่นมือมาสัมผัสใบหน้าของผม กรี๊ดผมร้องออกมา ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ผมเหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรง เป็นอะไรไป ตั้มถาม ฝันร้าย ผมตอบ ฝันร้ายเหรอ ตั้มถาม ใช่ ฝันร้ายมาก ผมตอบ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ตั้มถาม ฉันไม่อยากเล่า ผมตอบ ไม่เป็นไร ตั้มพูด ผมลุกขึ้นจากเตียง แล้วเดินไปที่หน้าต่าง ผมมองออกไปข้างนอก ก็พบว่าฟ้ายังไม่สาง ฉันอยากกลับบ้าน ป่านพูด ฉันก็เหมือนกัน ตั้มเสริม โอเค เราจะกลับบ้านกัน ผมพูด เราเก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านพักทันที เราขับรถกลับกรุงเทพด้วยความเร็วสูง ตลอดทางไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลย ทุกคนยังคงหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อมาถึงกรุงเทพเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เจอกันพรุ่งนี้นะ ผมพูด อืม ตั้มตอบ บ๊ายบาย ป่านพูด ผมขับรถกลับบ้านด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า ผมจอดรถแล้วเดินเข้าบ้าน กลับมาแล้วเหรอ แม่ทักทายผม ครับ ผมตอบ ไปเที่ยวเป็นยังไงบ้าง แม่ถาม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผมตอบ ทำไมล่ะ แม่ถาม ผมไม่อยากเล่าให้ฟัง ผมตอบ ไม่เป็นไร แม่พูด ผมเดินขึ้นห้องนอน แล้วล้มตัวลงบนเตียง ผมหลับไปทันที ผมหลับไปได้ไม่นาน ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ผมรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองผมอยู่ ผมลุกขึ้นจากเตียงแล้วมองไปรอบๆห้อง ผมเห็นตุ๊กตาตัวนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้ กรี๊ดผมร้องออกมา ตอนที่ 5 จุดจบของการท้าทาย ผมกระโดดถอยหลังด้วยความตกใจสุดขีด ตุ๊กตาตัวนั้นมันมาอยู่ที่ห้องผมได้ยังไง แก แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผมตะโกนถามด้วยเสียงสั่นเครือ ตุ๊กตาตัวนั้นไม่ตอบ มันเพียงแต่จ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา ผมรีบคว้าโทรศัพท์มือถือเพื่อโทรหาตั้มกับปาน แต่ปรากฏว่าโทรศัพท์ของผมไม่มีสัญญาณ แย่แล้วผมอุทานออกมา ผมพยายามตั้งสติแล้วค่อยๆเดินถอยหลังออกจากห้องนอนอย่างช้าๆ ผมตั้งใจจะหนีออกจากบ้าน แต่เมื่อผมเดินไปถึงประตูห้องนอน ประตูก็ถูกปิดลงอย่างแรง ใคร ใครอยู่ตรงนั้น ผมตะโกนถาม ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ มีเพียงความเงียบที่น่ากลัวเท่านั้น ผมพยายามเปิดประตู แต่ประตูถูกล็อกจากด้านนอก ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยินผมเลย บ้านทั้งหลังเงียบสนิทเหมือนไม่มีใครอยู่ ผมหันกลับไปมองตุ๊กตาตัวนั้น มันยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ และยังคงจ้องมองมาที่ผม แกต้องการอะไร ผมตะโกนถามอีกครั้ง ตุ๊กตาตัวนั้นค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ แล้วเดินเข้ามาหาผมอย่างช้าๆ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ตุ๊กตาพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา แต่แฝงด้วยความน่าสะพรึงกลัว ไม่ ฉันไม่ต้องการเป็นเพื่อนกับแก ผมตอบ ตุ๊กตาตัวนั้นหยุดเดิน แล้วเงยหน้าขึ้นมองผม ทำไมล่ะ ตุ๊กตาถามด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย เพราะแก แกเป็นปีศาจ ผมตอบ ทันทีที่ผมพูดจบ ตุ๊กตาตัวนั้นก็เปลี่ยนไป ใบหน้าของมันบิดเบี้ยว ดวงตากลายเป็นสีแดงก่ำ ปากฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันซี่แหลมคม ใช่ ฉันคือปีศาจ และแกจะต้องเป็นของฉัน ตุ๊กตาพูดด้วยเสียงที่ดังกระหึ่ม ผมกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ผมพยายามวิ่งหนี แต่ก็หนีไม่พ้น ตุ๊กตาตัวนั้นพุ่งเข้ามาหาผม แล้วกระโดดขึ้นคร่อมร่างของผม ไม่ ปล่อยฉันไป ผมตะโกน ตุ๊กตาตัวนั้นหัวเราะออกมาด้วยเสียงที่น่าสะพรึงกลัว แล้วเริ่มกัดกินร่างกายของผม ความเจ็บปวดแสนสาหัสแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของผม ผมกรีดร้องด้วยความทรมาน ผมรู้สึกว่าชีวิตกำลังจะดับลง ทันใดนั้นเอง ผมก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนเขย่าตัวผมอย่างแรง ตื่น ตื่นเร็ว เสียงของตั้มดังขึ้นข้างหู ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ผมพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในห้องนอนของตัวเอง ตั้มกับป่านยืนอยู่ข้างเตียง และกำลังมองมาที่ผมด้วยความเป็นห่วง แกเป็นอะไรไปวะ ตั้มถาม ฝันร้าย ฉันฝันร้ายมาก ผมตอบ ฝันร้ายเหรอ ป่านถาม ใช่ ฝันร้ายเหมือนจริงมากๆ ผมตอบ ผมเล่าเรื่องความฝันให้ตั้มกับป่านฟัง ทั้งสองคนฟังอย่างตั้งใจ ฉันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วตั้มพูด ทำอะไร ผมถาม เราต้องกลับไปที่บ้านร้างหลังนั้นตั้มตอบ ไม่ ฉันไม่กลับไปอีกแล้ว ผมปฏิเสธ แต่ถ้าเราไม่กลับไป มันอาจจะไม่จบ ตั้มพูด หมายความว่ายังไง ผมถาม ฉันรู้สึกว่ามันยังไม่จบ มันยังคงตามเราอยู่ ตั้มตอบ ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน ปานเสริม ผมเงียบไปสักพัก ผมรู้ว่าสิ่งที่ตั้มพูดเป็นความจริง
ถ้าเราไม่กลับไปจัดการกับเรื่องนี้ มันอาจจะไม่จบจริง ๆ ก็ได้ เราจะกลับไป ผมพูด เราสามคนตัดสินใจกลับไปที่บ้านร้างหลังนั้นอีกครั้ง เราเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ไปด้วย ทั้งไฟฉาย กล้องถ่ายรูป และเครื่องรางของขลัง เมื่อไปถึงบ้านร้างหลังนั้น บรรยากาศก็ยังคงเงียบสงัดและน่าขนลุกเหมือนเดิม เราจะทำอะไรก่อนดี ป่านถาม เราต้องหาตุ๊กตาตัวนั้นให้เจอ ผมตอบ เราเริ่มค้นหาตุ๊กตาตัวนั้นในบ้านร้างหลังนั้นอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบมัน มันหายไปไหน ตั้มถาม ฉันไม่รู้ ผมตอบ เราลองขึ้นไปดูข้างบนไหม ป่านเสนอ ได้ ผมตอบ เราเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสอง เราเข้าไปในห้องนอนที่เราเจอตุ๊กตาตัวนั้น ในห้องนอนนั้นไม่มีอะไรเลย นอกจากความว่างเปล่า มันไม่อยู่ที่นี่แล้ว ตั้มพูด แล้วมันไปอยู่ที่ไหน ป่านถาม ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาตามลม ฉันอยู่นี่ เสียงกระซิบนั้นพูด ผมหันไปมองตามทิศทางของเสียง ผมเห็นตุ๊กตาตัวนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้ แก ผมตะโกน ตุ๊กตาตัวนั้นยิ้ม ฉันรอพวกเธออยู่ ตุ๊กตาพูด เราสามคนเดินเข้าไปหาตุ๊กตาตัวนั้นอย่างช้าๆ แกต้องการอะไร ผมถาม ฉันต้องการเพื่อน ตุ๊กตาตอบ แกไม่มีวันได้เพื่อนจากพวกเรา ตั้มพูด ทำไมล่ะ ตุ๊กตาถาม เพราะแกเป็นปีศาจ ป่านตอบ ฉันไม่ได้เป็นปีศาจ ตุ๊กตาพูด โกหก แกเป็นปีศาจ ผมตะโกน ถ้าอย่างนั้นฉันจะแสดงให้พวกเธอเห็น ตุ๊กตาพูด ตุ๊กตาตัวนั้นลุกขึ้นจากเก้าอี้ แล้วเดินเข้ามาหาพวกเรา แกจะทำอะไร ผมตะโกน ตุ๊กตาตัวนั้นไม่ตอบ มันเพียงแต่ยื่นมือมาสัมผัสใบหน้าของผม ทันใดนั้นเอง ภาพทุกอย่างก็ตัดไป ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังล่องลอยอยู่ในความมืดมิด ผมไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน และเกิดอะไรกับผม ผมพยายามรวบรวมสติแล้วลืมตาขึ้น ผมพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านร้างหลังนั้น ตั้มกับป่านยืนอยู่ข้างๆผม เกิดอะไรขึ้น ผมถาม เราไม่รู้ ตั้มตอบ เราจำอะไรไม่ได้เลย ป่านเสริม ผมมองไปที่บ้านร้างหลังนั้น ผมรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป เราต้องเข้าไปข้างในอีกครั้ง ผมพูด เราสามคนเดินเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้นอีกครั้ง เมื่อเข้าไปข้างในเราก็พบว่าทุกอย่างเหมือนเดิม แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไป ตุ๊กตาตัวนั้นหายไป
มันหายไปแล้ว ตามพูด มันไปอยู่ที่ไหน ป่านถาม ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาตามลม ฉันอยู่ที่นี่ เสียงกระซิบนั้นพูด ผมหันไปมองตามทิศทางของเสียง ผมเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงหน้าผม ไม่ ผมกรีดร้องออกมา ตัวเองที่อยู่ตรงหน้าผมยิ้ม ฉันคือแก และแกก็คือฉัน ตัวเองที่อยู่ตรงหน้าผมพูด แล้วตัวผมก็ทรุดลง เรื่องราวทั้งหมดจบลงตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ผมรู้เพียงว่าผมไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป จบ